นี่มันมีเพลงหนึ่งอ่ะพี่บอกทีมงานบอกว่าถ้าเกิดว่าเจฟและ Barcode ขึ้นรถเมื่อไหร่พี่อยากจะเปิดเพลงนี้เดี๋ยวคุณเลือกเอาแล้วกันคุณจะร้องตรงไหนนะ
เอานั่งคุณจับมือ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีได้ร่วมร้องเพลงกับคุณนะ
พวงมาลัยพวงมาลัย
เดี๋ยวพวงมาลัยคุณสวยมาก
พวงมาลัยไม่
คุณร้อยมาสวยมาก
เขาเตรียมมาให้
เดี๋ยวผมเอาอีกคันมาให้คุณนั่งคุยกันก็ได้นะแล้วเดี๋ยวผมขับเองก็ได้อยู่
อย่าง
อยู่ด้วยกันนี่แหละครับอบอุ่นดี
ตายแล้ว
ใครอาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร
โอ้ยอยากออกไปจากรถคันนี้มาก
ใคร อาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น Come on.
คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
มันต้องมี
ที่เราใจ เราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
Yeah, yeah, baby.